ฮัลโหล สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะไปเที่ยวเชียงใหม่ ไทยเวียง เย
นี่ไงนี่ไง
้ ตืด ขอบคุณนะ
อย่างนี้แหละ นะเธอ
วันนี้นะคะเราจะไปเอ่อทริปเชียงใหม่เจ็ดวัน วันแรกนะคะเราก็จะอยู่ในตัวเมืองเชียงใหม่ก่อน
วันที่สอง ก็อยู่ในตัวเมืองเชียงใหม่
วันที่สองก็อยู่ในเมืองเชียงใหม่
ไม่ใช่ ก็อยู่ในตัวเมืองเชียงใหม่
เออ สวยจังเลย
หายใจไม่ออก
เดี๋ยวเราเข้าโรงแรมกันก่อนนะคะ เด็กถือกระเป๋าของเรา ว้าว ของคุณตัน ฟิล มันมีหลายมันมีหลายตึกมากทุกคน Travelodge เราได้ตึก
สองมีกี่ตึกนะสี่
เราได้ตึกสี่ชั้นสี่ แนวแบบ bamboo อะ bamboo เต็มไปหมด
บาบูนบาบูน
bamboo
บาบูนจะ
ของชอบ อุณหภูมิเอาแบบ สิบเก้าก่อนนะ พัดลมเนี่ยขอแรงๆร้อนมาก เข้ามาเจอห้องน้ำ นี่คือห้องน้ำทุกคน โอ้กว้างอยู่นะ นี่จะเป็นห้องอาบน้ำ ข้างในนะคะ เขาก็จะมีให้แบบ อ่าผ้า อันนี้คือสภาพภายในห้อง ทีวีตรงนี้ อุ้ยมีโซฟาด้วย นี่คือที่นอนของคุณเทพฤทธิ์
มองเห็น มองเห็นยันหัวหินเลย
ก็จะเป็นตู้เย็น
อีกสายหนึ่งอยู่กับบีบีนะ
นี่โทรศัพท์ มีคนนี้แถมมาด้วย
อะไร
คุณน้องคะ
ครับ <laughs> นี่คือนิยามขาเล็กของวัยรุ่นใช่ไหม
นะคะ
มียิมด้วย มีสระว่ายน้ำ
เออเดี๋ยว นี่นะคะเราก็จะไปกินข้าวกลางวัน แต่คนนี้แอบกินข้าวเช้ามาแล้ว
เออ
ตอนนี้นะคะเราก็จะไปกินของเต็มโต๊ะค่ะ ก็จะอยู่ที่ซอยสิบเอ็ด นิมมานนิมมานซอยสิบเอ็ด
ประเด็นคือไม่มีเห็นชื่อซอยเลยทุกคน
เออเราก็
เขารู้ได้ยังไงว่านี่ซอยสิบเอ็ด
เปิด Google Map เอา
ปรากฏเข้าผิดซอย
ใช่หรือเปล่า
ไหน
ใช่ได้เนี่ยค่ะ
บอกแล้วว่าเคยกินแล้วนะ เจ้าหมูอ้วน
หรือจะไปกิน อื่นเหรอ
กินอะไรอ่ะ
จะกินอันนี้ก่อนแล้วก็อย่างอื่นค่อยหา โอเคปะ
ไหนว่าต่อเต็มโต๊ะ
ไม่รู้เหมือนกันไหนดู
แล้วไหนบอกว่าเคยกินแล้ว
ไหน <laughs> ตรงรถ
สารภาพบาปซะอี ซอยอะไรนะ
เราอยากให้บีบีเดิน บีบีอยากเดินเขาก็พาเดินนี่แล้วไง
มันคือบ้านเลขที่สิบเอ็ดซอยสิบสามทุกคน มีคนเถียงหัวเด็ดตีนขาดว่าซอยสิบเอ็ด เถียงแบบ off record นะเมื่อกี้
เราแค่มั่นใจเกินไปเฉยๆอ่ะ
ไป เดี๋ยวโดนรถเสย
นี่ไงร้านนี้เจอแล้วทุกคนนี่
และนี่ ก็คือของเต็มโต๊ะ ครับ
โอเคตอนนี้เราก็ถึงร้านเรียบร้อยแล้วใช่เอาไหม
เฮ้ยปูอ่องด้วยอ่ะ เอา
ก็จะเป็นบรรยากาศร้าน
อ่าบีเอาอะไรอีกครับ
มาแล้วค่ะอันนี้จะเป็น
ขอบคุณครับ
จินส้มผัดไข่ค่ะแล้วก็อุ้ยหมูสามชั้น
ปูอ่องน่ารักจัง
หมูสามชั้นแบบหอมมากดูดิ
มันทอดน้ำปลามา
เออแล้วก็อันนี้ น้องปูอ่อง น้องปูอ่องของพี่อ๋องค่ะ
<laughs> น่ารัก
น่ารักนะ ไป
อืม
ได้ไหม
มันไม่ชอบเปรี้ยวเกินไปอ่ะ อันนี้ไม่เปรี้ยวเกิน
อืม อืม อร่อย
ก็กินบ้างพวกเนี้ย
อร่อยไหม
อร่อย เมื่อกี้มาหาเหนือเกือบสั่งไข่เจียวหมูสับนะทุกคน
บอกไปซิว่าอร่อยไหม
มาก
ดูราคา อันคือเกลี้ยงหมด น้องปูได้เสียชีวิตไส้ไม่มีเลย
จบกัน
ตอนนี้นะคะกำลังจะกลับที่พัก
กำลังจะกลับเกาหลี
ดูจิมก่อนไหม
ลุย นี่คือยิม ได้สิ นี่คือสระว่ายน้ำอุ้ยแต่สระว่ายน้ำดีนะ ดูเดี๋ยวมีสระเด็กด้วย มีคนเซ็งละหนึ่ง ไหนหันคนเซ็งหันหน้ามาหน่อยสิ
ดูได้ไหม ง่วงแล้วอ่ะ ขอพักก่อนนะคะ อรุณสวัสดิ์ยามเช้าค่ะ เดี๋ยวเราจะไปกิน อาหารเช้ากันนะคะ
ข้าวกัน
มาที่ตึกทีสาม ใช่แหละ อันนี้แหละ เดี๋ยวเราต้องติดต่อตรงนี้ก่อน อันนี้จะเป็นแบบโซนผลไม้ สลัด ข้าวผัด
ข้าวผัด
ผัดอันนี้อะไร
ข้าวต้มไก่
ข้าวต้ม ข้าวต้มไก่
ข้าวผัดสับปะรดเหรอ
สับปะรด ผัด ผัดไทยไก่หมดเลย อันนี้ก็หมด
ขนมปังพุดดิ้งซอสวานิลลา
แยมนี่นะ อันนี้น่าจะเป็นโซนหนึ่งที่เราจะสามารถกินได้
ปิ้ง
หมูผัดพริก
ไข่ต้ม
ไข่ต้ม ไข่ดาว
ไส้กรอก
เอาไส้กรอกไส้กรอกเอามาสองอันสองชิ้น
เอาไส้กรอกกี่ชิ้น ถือดีๆอย่าเอียง โอเค แล้วค่อยใส่โกโก้ป่ะ
ไม่มีเอาลาเต้แล้วกัน
โกโก้อยู่ฝั่งโน้น
ไหน
มันมีผง
ใช่เหรอ
ต้องไปชงเอง
ก็อันนี้น้ำตาลเหรอ
ทีนั่นชา
ไม่ใช่
ไม่มีน้ำตาล
นี่ค่ะคือเบรคฟาสต์ของเรา อะไร
ทำไมคนแล้วน้ำแล้วโกโก้ไม่ละลาย
สอง สอง น้องหัวควาน
เออโกโก้ไม่ละลาย
หรือเราใส่เยอะไปวะบี
ป้า ได้ กด